แม้คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่า สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ที่ใกล้จะถึงนี้ทำเอาแฟนคลับต่างลุ้นการ return กันอีกครั้งของคู่แพรรี่ไพรวัลย์กับน้องฟอร์ดเป็นอย่างมากนะคะหลังจากที่แพรรี่ก็ได้ออกมาบอกแล้วแหละคุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้นะคะว่า สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยผู้ชายนะคะจองตั๋วเครื่องบินมาหานั่นเองค่ะโอ้โหโดยช็อตนี้เองก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะแฟนๆเนี่ยลุ้นกันหนักมากคุณผู้ชมโดยนะคะล่าสุดนี้เลยค่ะทางด้านของน้องฟอร์ดคุณผู้ชมคะก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะคะและบางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดเองเนี่ยก็คือว่าทางด้านเจ้าตัวนะคะน้องฟอร์ดเองก็ได้เผยแล้วนะคะว่าวาเลนไทน์นี้เนี่ยเจ้าตัวจะเอาอะไรมาเป็นของขวัญให้กับแพรรี่ไพรวัลย์ซึ่งน้องฟอร์ดก็บอกนะคะว่าวาเลนไทน์นี้เนี่ยเราไม่มีอะไรให้เธอหรอกนะเราจะผูกโบให้เธอเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์นะคะแหมน้องฟอร์ดค่ะนี่ถือเป็นของขวัญนะคะที่พิเศษพิเศษเอามากๆเลยไหมคะเนี่ยพร้อมกับน้องฟอร์ดนะคะยังทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าเธอจะทำอะไรกับเราก็ได้โอ้โหยอมหมดเลยใช่ไหมคะน้องฟอร์ดค่ะอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้ของน้องฟอร์ดกันค่ะ
วาเลนไทน์เนี้ยเราไม่มีอะไรให้เธอหรอกนะ เราจะผูกโบให้เธอเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ เธอจะทำอะไรกับเราก็ได้
แม้ต้องบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้ของน้องฟอร์ดเนี่ยก็ทำเอาแฟนๆนะคะที่ติดตามลุ้นการ return ของทั้งคู่อยู่แล้วเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายบางก็แซวน้องฟอร์ดนะคะบอกว่าให้ใครเนาะครูฟอร์ดนะคะก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับแหละคุณผู้ชมค่ะว่าแพรรี่น้องฟอร์ดอย่าเล่นกับระบบนะคะหยอดอีกแล้วน่ารักนะคะอายะทำไมไม่บอกเจ้าตัวเขาเองเลยครับเอาอีกและเล่นกับระบบอีกแล้วนะคะผูกให้ใครคะคุณแพรรี่ใช่ไหมดีแล้วผูกให้แน่นนะจะได้ไม่หลุดอีกนะคะโบรักสีแดงดีใจด้วยนะพี่แพรรี่คงจะดีใจนะคะพูดดีๆนะน้องฟอร์ดแพรรี่เจอของจริงนะคะซึ่งก็มีแฟนๆนี่แหละชาวเน็ตคุณผู้ชมคะเข้ามาคอมเมนต์นะคะแซวกันอย่างมากมายโดยคุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของแพรรี่ไพรวัลย์นะคะก็ได้มีการออกมาพูดถึงนะคะเรื่องการกลับมา return กันกับน้องฟอร์ดนี่แหละโดยก็ได้เผยกับทางด้านของปอนนะคะคุณผู้ชมโดยเนี่ยนี่แหละคือคลิปนะคะที่เราขึ้นมาบนหน้าจอกันนี้เลยแพรรี่เนี่ยก็บอกนะคะว่าบางทีก็เบื่อความสวยนะคะผู้ชายตามจีบคุณผู้ชมแล้วก็บอกอีกนะคะว่าให้มันจีบเราบ้างดีเราก็จีบมันมาก่อนนะคะตอนนั้นก็ผลัดกันนะคะลองมาเปลี่ยนกันดูให้เธอเนี่ยลองเป็นฝ่ายจีบฉันบ้างตอนนี้เขาก็ แอล แอล นะคะแต่ว่า สิบสี่ กุมภาเนี่ยก็คือชัดเจนแหละนะคะว่าผู้ชายจองตั๋วเครื่องบินมาหานะคะและแพรรี่ก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าความสวยเนี่ยคือไม่มากแต่ถ้ายากมีเยอะนะคะโอ้โหเรียกได้ว่างานนี้เนี่ยคือบัฟแบบเต็มที่เลยนะคะแพรรี่ค่ะ พร้อมกันนี้นะคะปอนก็บอกต่อด้วยนะคะว่าชาวเน็ตเนี่ยเขาก็ลุ้น return นะแพรรี่ก็บอกนะคะว่าให้มันเป็นเรื่องของเหตุปัจจัย ซึ่งเราก็เปิดโอกาสอยู่นะคะไม่ได้ปิดกั้นอะไร ถ้าแบบจริงจังเนี่ยมาคุยกันนะคะ เราก็มีสิทธิ์ที่จะกลับไปได้ ซึ่งนะคะสาเหตุว่าทำไมต้องเป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาแพรรี่ก็บอกนะคะว่าเพราะมันเคยเป็นวันที่เราเนี่ยเริ่มต้นคบหากันนะคะ คือเราก็มีการส่งดอกไม้ไปให้น้องเมื่อ สิบสี่ กุมภาของปีที่แล้วค่ะ โอ้โห ถึงว่านะคะทำไม สิบสี่ กุมภานี้น้องฟอร์ดเนี่ยถึงจองตั๋วเครื่องบินนะคะ เพื่อบินมาหาแพรรี่คุณผู้ชม ก็นี่แหละ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้จะมีข่าวดีไหมนะคะของคู่นี้ อันนี้เนี่ยเราก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ